พ่อแม่ไม่รวยสอนให้ลูกรวยได้ยังไงติน่านะคะก็เกิดมาในบ้านที่ไม่ได้ร่ำรวยมากเนาะแล้วก็พ่อกับแม่เนี่ยก็แยกทางแต่เด็กๆนะคะทำให้ตอนที่ติน่าโตมาเนี่ยจนถึงช่วงวัยรุ่นนะคะติน่าก็อยู่กับแม่ และหลังจากนั้นตอนอายุสิบเก้านะคะติน่าก็ย้ายไปอยู่กับพ่อที่เบลเยียมนะคะนี้พ่อไม่ได้เป็นฝรั่งนะบอกไว้ก่อนแต่ว่าแค่เขาอยู่ที่เบลเยียมเท่านั้นเองตอนที่ติน่าโตมากับแม่เนี่ยก็คือบ้านเราก็ค่อนข้างที่จะยากจนแล้วก็ไม่ได้มีเงินเยอะนะแต่มีเหตุการณ์บางสิ่งบางอย่างนะคะที่มันทำให้ติน่าฝังใจจนมาถึงทุกวันนี้เลยแล้วก็เป็นอาการแบบน้อยใจหน่อยๆนะคะก็คือติน่าเนี่ยเป็นคนที่ชอบอ่านหนังสือมากแล้วเวลาที่ติน่าอยากได้หนังสือเนี่ยติน่าก็จะไปยืนอ่านหนังสือตามที่ตามร้านหนังสือหรือไม่ก็ไปยืมจากในห้องสมุดนะคะแต่ทีนี้เนี่ยมันก็มีความรู้สึกว่าฉันอยากที่จะได้มันมาครอบครองแบบแบบซื้อแล้วก็กลับบ้านหรืออะไรเงี้ยอยากที่จะมีหนังสือเล่มใหม่เอาไว้ที่บ้านนะคะติน่าก็เลยเก็บเงินนะเก็บเงินซื้อซึ่งการที่จะเก็บเงินซื้อหนังสือเล่มนึงตอนนั้นสำหรับติน่าเป็นเรื่องที่ยากมากแม้ว่ามันจะเล่มแค่แบบหนึ่งร้อยห้าสิบบาทหรือสองร้อยบาทหรืออะไรอย่างงี้นะแต่ว่าเงินค่าขนมที่แม่ให้มาเนี่ยคือพอดีเป๊ะค่ารถค่าข้าวค่าน้ำหรืออะไรเงี้ยไม่มีเหลือเก็บเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยบางวันติน่าก็ทำไมบางวันติน่าก็ไม่กินข้าวหรือบางวันก็ไม่ไม่เอาน้ำไม่กินน้ำหรืออะไรเงี้ยเพื่อที่ว่าติน่าเนี่ยก็จะได้มีเงินเก็บมากพอเพื่อที่จะไปซื้อหนังสือเล่มนั้นนะคะทีนี้ติน่าก็เก็บเก็บเก็บเงินพอติน่าเก็บได้ครบแล้วเนี่ยติน่าก็ดีใจมากติน่าก็ไปซื้อหนังสือแล้วก็เอามาอ่านที่บ้านนะคะตอนที่ติน่านั่งอ่านเนี่ยแม่ก็ถามนะคะถามว่าเอ้าติน่าไปเอาหนังสือมาจากไหนนะเพราะว่ามันดูใหม่มากเลยอะไรเงี้ยมันไม่เหมือนหนังสือยืมมาหรืออะไรเงี้ยเนาะไปเอาหนังสือมาจากไหนติน่าก็ตอบไปว่าอ๋อซื้อมานะคะพอติน่าตอบว่าซื้อมาเท่านั้นเนี่ยโอ้โหแม่โวยวายใหญ่เลยซื้อมาทำไมเนี่ยหนังสือเปลืองนะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเนี่ยเอาไปซื้อข้าวกินได้ตั้งหลายมื้อแล้วก็อะไรแล้วก็หนังสือเนี่ยมันกินไม่ได้จะซื้อมาทำไมหรืออะไรเงี้ยแล้วคำพูดหนึ่งที่ทำให้ติน่าจำแล้วก็ฝังใจมาจนถึงทุกวันนี้นะคืออะไรรู้ไหมคือหนังสืออ่ะมีแต่คนรวยเขาซื้อกันคนรวยเท่านั้นที่ซื้อหนังสือมันก็ทำให้ติน่าทำไมมันก็ทำติน่าเกิดอาการแบบน้อยใจอะว่าเฮ้ยทำไมเราจะซื้อบ้างไม่ได้วะทำไมการที่เราอยากได้อะไรเงี้ยมันผิดขนาดนั้นเลยเหรอวะนะคะแต่ว่าติน่าก็เก็บไว้ในใจนะคะติน่าก็ไม่ได้เถียงไม่ได้อะไรกลับไปพอติน่าโตเนี่ยติน่าก็ได้ย้ายไปอยู่กับพ่อใช่ไหมที่เบลเยียมพอติน่าไปอยู่กับพ่อเนี่ยทุกอย่างมันเหมือนแบบโคตรแตกต่างกันเลยอ่ะพ่อของติน่าเนี่ยก็ทำธุรกิจที่เบลเยียมนะคะเป็นเจ้าของร้านขายของชำเล็กๆนะคะไม่ได้ใหญ่มากแล้วก็ตอนที่ติน่าไปแรกๆเนี่ยแบบติน่าก็ยังไม่ชินกับการอยู่กับพ่อหรืออะไรเงี้ยเนาะเวลาที่ติน่าอยากได้อะไรติน่าก็ต้องขอเขาใช่ไหมเวลาที่เราไปซูเปอร์อะไรเงี้ยพ่อก็จะมีรถเข็นใช่ไหมแล้วพ่อก็จะซื้อของนู่นนั่นนี่ติน่าก็จะขอพ่อกินอันนี้ได้ไหมซื้ออันนี้ได้ไหมซื้ออันโน้นได้ไหมอะไรเงี้ยแล้วขอบ่อยมากจนพ่อทำไมบอกว่าอยากซื้ออะไรก็หยิบใส่ตะกร้าไปเลยปะไม่ต้องถาม <laughs> คืออยากซื้ออะไรอยากได้อะไรหยิบใส่ไปเลยทีนั้นก็แบบเออดีว่ะมันทำให้เรารู้สึกแบบปลดปล่อยอ่ะมันไม่มันทำให้เรารู้สึกไม่จำไม่ไม่จำกัดว่าฉันซื้อนั้นไม่ได้นะฉันซื้อนี้ไม่ได้นะเป็นแบบนั้นไม่ได้นะเป็นแบบนี้ไม่ได้นะนะคะแล้วเวลาที่พ่อปิดร้านนะคะหลังจากเลิกงานแล้วเนี่ยหลังปิดร้านเนี่ยพ่อก็จะมาคุยกับติน่านะคะเราก็จะนั่งกินข้าวกันหรืออะไรเงี้ยแล้วพ่อเขาจะชอบคุยถึงเรื่องอะไรรู้ไหมพ่อเขาจะชอบคุยถึงเรื่องความฝันของเขานะคะว่าโอเค เนี่ยนะเดี๋ยวต่อไปนะเราย้ายไปอยู่บ้านหลังที่ใหญ่กว่าเดิมดีกว่าโอเคไหมเดี๋ยวหนูไปดูเลยนะหนูอยากได้หลังไหนอะไรเงี้ยหรือว่าเดี๋ยวเราซื้อรถคันใหม่กันเดี๋ยวเราไปซื้อไปเที่ยวที่นั่นที่นู่นที่นี่กันหรืออะไรเงี้ยแม้ว่าตอนนั้นเงินเรายังไม่พอนะแต่เราไม่เคยจำกัดตัวเองเลยว่าฉันไม่สามารถซื้อได้หรือว่าไอ้สิ่งเนี้ยเป็นสิ่งที่คนรวยเขาทำกันแล้วฉันทำไม่ได้พ่อไม่เคยพูดแบบนี้เลยสักครั้งเลยแต่ว่าพ่อมีความหวังและพ่อมีความฝันอยู่ตลอดนะคะพอติน่าเห็นแบบนี้แล้วเนี่ยติน่าก็รู้สึกว่าเฮ้ยเอาจริงๆเนี่ยการที่เราจะมีเพิ่มขึ้นมาหรือว่าการที่เราจะรู้สึกมั่งมีรู้สึกเหลือเฟือหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยจริงๆมันอยู่ที่มุมมองของเราล้วนๆเลยนะเพราะว่าอะไรเพราะว่าถ้าเรามองว่าอันนั้นเนี่ย ฉันซื้อไม่ได้หรอกฉันไม่มีเงินอันนั้นเป็นของที่คนรวยซื้อกันฉันมันไม่เหมาะสำหรับฉันหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยเราก็จะทำทุกวิถีทางให้เรามั่นใจว่าเราจะไม่ไปเอาสิ่งนั้นโอเคไหมแต่ว่าทั้งๆที่จริงๆแล้วเนี่ยเราอยากได้อะไรเราสามารถได้ทั้งหมดเลยถ้าเราไม่จำกัดศักยภาพของตัวเองเว้ยเหมือนกับที่พ่อของติน่าสอนมานะคะแต่ว่านี้เคลมไว้นิดนึงนะอันนี้ติน่าไม่ได้เกลียดแม่ของติน่าหรือว่าไม่ชอบหรืออะไรอย่างงี้นะไม่ใช่นะติน่ารักแม่ของติน่ามากและเป็นเพราะว่าแม่ของติน่าเนี่ยสอนติน่าแบบเนี้ยมันถึงทำให้อะไรมันถึงทำให้ติน่าเป็นแบบทุกวันนี้นะคะเพราะว่าถ้าเขาไม่สอนติน่าแบบนั้นติน่าก็ไม่เห็นข้อแตกต่างติน่าก็ไม่สามารถเปรียบเทียบได้ติน่าก็ไม่รู้ว่าแบบไหนอันไหนที่มันเหมาะกับติน่ามากกว่ากันนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆเรื่องของ mindset การเงินหรืออะไรเงี้ยมีอีกเยอะแยะมากมายเลยที่ติน่าอยากจะแชร์นะคะแต่ว่าถ้าใครอยากรู้แบบละเอียดเนี่ยตอนนี้นะคะติน่าเขียนหนังสือชื่อว่าหนังสือ Easy Money เงินหาง่ายได้ดั่งใจเนาะที่ติน่าจะมารวมวิธีการดึงดูดความมั่งคั่งเข้าหาตัวเองไม่ว่าจะเป็นความคิดไม่ว่าจะเป็นการกระทำหรือไม่ว่าจะเป็นสิ่งแวดล้อมสภาพแวดล้อมอะไรของเราก็แล้วแต่เนี่ยเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมีทั้งสิ่งที่ดึงดูดความมั่งคั่งและขับไล่ความมั่งคั่งเช่นเดียวกันแต่ว่าถ้าสมมติว่าเราไม่รู้ว่าสิ่งที่เราทำอ่ะมันดึงดูดหรือมันขับไล่วะบางทีเราอาจจะขับไล่โดยไม่รู้ตัวก็ได้เราก็จะไม่สามารถเสริมเพิ่มทรัพย์สินของเราได้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครสนใจหนังสือเล่มนี้เนาะก็สามารถที่จะทักมาสั่งซื้อได้นะคะตอนนี้ก็มีราคาพิเศษเนาะเป็นราคา pre-order นะคะที่ให้เฉพาะหนึ่งร้อยคนแรกเท่านั้นที่สั่งเข้ามาเนาะหนึ่งร้อยคนแรกที่สั่งเข้ามาเพราะฉะนั้นถ้าใครอยากได้ราคา pre-order นี้นะคะก็สามารถแอดไลน์มาได้ที่ @tinavocab โอเคไหม @tinavocab แล้วก็ขอราคา pre-order นะคะหรือว่าจะแคปหน้าจอนี้ไปก็ได้เนาะสำหรับวันนี้นะคะติน่าก็มีเท่านี้ติน่าก็ขอให้ประสบการณ์ที่คุณมีหรือสิ่งที่คุณพบเจอเนี่ยช่วยเสริมให้คุณได้ดึงดูดความมั่งคั่งเข้าหาตัวเองนะคะสำหรับวันนี้ติน่าต้องลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ